ฉันหวงฉันมาทวงของฉันคืน ฉันไม่เคยแย่งของคนอื่น ผู้หญิงเจ้าชู้เมื่อรู้อย่าฝืน ช่วยอายสักหน่อยไหม ไม่เคยหยาบคายอย่างนี้ แต่มันไม่มีวิธีใด เหนือคนอื่นวางไว้ แอบคาบมันตัวอะไร ไปคิดเอง เขาจะยอมถอยออกไปหรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมธาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้า มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องกับชีวิตความสัมพันธ์ของคุณ มาดูกันค่ะ ว่าเขาจะยอมถอยออกไปจากชีวิตของคุณทั้งสองคนหรือเปล่าสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะคะว่าเขาจะยอมถอยออกไปจากชีวิตของคุณสองคนหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ต้องบอกว่าคนคนนี้น่าสงสารนะคะเขาไม่มั่นใจในตัวเองเลยเขาไม่มีความรักในตัวเองเลยการที่เขายอมเป็นมือที่สามยอมเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณสองคน คือลึกๆแล้วไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ลึกๆแล้วมีความไม่นับถือหรือไม่เคารพรักในตัวเองนะคะคือเขาอาจจะขาดความรักและต้องการความรักเขาน่าสงสารมากอันดับแรกอยากให้คุณเมตตาสงสารเขาซะค่ะเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าเขาจะยอมถอยออกไปจากความสัมพันธ์ของคุณสองคนหรือเปล่า ดูจากพลังงานต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ใช่คนเลวอะไรนะเพียงแต่ว่ามันมี ปัญหาอุปสรรคมันมีความรู้สึกไม่เชื่อมั่นไม่เคารพนับถือในตัวเองของเขาที่เกิดขึ้นที่อยากให้เมตตาเขาอะนะคะเพราะว่าตัวเขาเองนะคะก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้นะคะถ้าถามว่าเขาจะถอยให้กับคุณหรือเปล่าต้องบอกว่ามีโอกาสนะ ดูจากพลังงานถ้าสื่อสารกันดีๆต้องบอกว่ามีโอกาสเพราะเขาเองก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกนะข้อดีเขาก็มีอยู่อ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะเขาจะยอมถอยออกไปไหม ดูจากพลังงานต้องบอกว่าสุดท้ายเขาจะยอมถอยนะ คือต้องบอกว่าลึกๆแล้วเขาก็กลัวบาปกรรมนะแล้วก็รู้ผิดชอบชั่วดีมีหิริโอตตัปปะอยู่เหมือนกันนะมีความเกรงกลัวความละอายใจความเกรงกลัวต่อบาปอยู่เหมือนกันนะดูจากพลังงานมีโอกาสที่เขาจะยอมถอยค่ะอ่ะขอดูพลังงานสุดท้ายก่อนเวลาจะหมดนะดูจากพลังงานมีโอกาสที่เขาจะยอมถอยแล้วความสัมพันธ์ของคุณสองคนอาจจะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะยินดีด้วยนะ